นะครับ แล้วก็ ขอให้อีกอย่างพยายามเอ๊ะอะนิดนึง นะครับนะครับ มีสติเยอะๆนะถ้าดูแล้วมันไม่ชอบมาพากลนะครับ ชิงออกมาก่อนนะอย่าพึ่งไปทำธุรกรรมใดๆทั้งสิ้น นะครับนะครับแค่นั้นนะก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะ เอฟ ซี นะครับถึงแม้นะครับนะครับเพื่อนๆนะอาจจะไม่ได้มีของเก่าของสะสมนะครับมาเอ่อมาขายให้ผมนะก็ติดต่อนะฮะเอ่อพูดผิดนะครับก็กดไลค์นะกดแชร์กดติดตามนะครับเพจนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะเพราะว่าผมนะประกาศรับซื้อแบบตะโกนดังๆเลยนะว่าผมประกาศรับซื้อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าคนทั่วไปที่มีของเก่าของสะสมนะยินดีรับซื้อหมดนะครับไม่เกี่ยงนะฮะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝาก เอฟ ซี นะไว้ด้วยนะครับใครมีของเก่านะอย่าลืมนึกถึงเรานะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ